สวัสดีครับ ผม Santipong Nasui เจ้าของ snasui.com นะครับ คลิปนี้จะเป็นการสาธิตการสร้างไฟล์ Backup นะครับ เนื่องจากพบว่าพวกเราหลายๆคนนะครับ มีปัญหาเรื่องไฟล์สำคัญเปิดไม่ได้นะครับ แล้วไม่มีไฟล์สำรอง หรือไม่มีไฟล์ Backup นะครับ เกิดปัญหาแน่นอน เนื่องจากว่าเราอาจจะต้องสร้างใหม่นะครับ Excel มีความสามารถในการที่จะ Backup ไฟล์ให้เราด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะช่วยให้เราลดความกังวลในการที่จะเกิดไฟล์เสียหายในการทำงานของเรานะครับ ถ้าไฟล์นี้เสียหาย เดี๋ยวเราก็ไปนำ Backup มาใช้ได้นะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวผมจะเซฟไฟล์นี้นะครับ ให้เป็นไฟล์ใดไฟล์หนึ่ง พร้อมกันนั้นนะครับ ก็ให้มันมี Backup File เกิดขึ้นด้วยนะครับ วิธีการก็คือไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็ Save As ทีนี้เราก็เลือกตำแหน่งที่เราจะวางไฟล์นั้นนะครับ ของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ไฟล์โฟลเดอร์ Backup นะครับ จะอยู่ที่โฟลเดอร์ Backup ซึ่งผมเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดอีกที ก็คือโฟลเดอร์ Backup Testing ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็คีย์ชื่อไฟล์นะครับว่าเป็น important file ซึ่งนะครับ ไฟล์นี้นะครับ เป็นไฟล์สำคัญ ผมจะต้องสร้าง Backup ไฟล์นี้เอาไว้ด้วยนะ การสร้างไฟล์ Backup นะครับ ให้ไปคลิกที่ Tool นะครับ Tools Tools นี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่หน้าต่าง Save As อยู่ที่หน้าต่าง Save As นะครับ ซึ่งถ้าเป็น Save As เนี่ย เราจะเจอหน้าต่างนี้เสมอนะครับ คลิกที่ Tool จากนั้นไปที่ General Option นะครับ คลิกที่ General Options นะครับ ก็จะได้หน้าต่างเล็กๆนี้มา หน้าต่างเล็กๆนี้นะครับ ชื่อว่า General Options ซึ่งมันจะมี Option ให้เราเลือกว่าให้เราสร้าง Backup File ใช่หรือไม่ การสร้าง Backup File นี้นะครับ มันจะได้ไฟล์ 1 ไฟล์ เป็นไฟล์สำหรับสำรองไฟล์จริงของเรานะครับ ซึ่งการอัปเดตของมันเนี่ยนะครับ จะไม่อัปเดตเท่าไฟล์จริง ก็คือเรียกว่าตามไฟล์จริงอยู่ 1 ก้าวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันไอสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไง เราโอเคไปนะครับ โอเคเสร็จก็คลิกปุ่ม Save อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ไฟล์ของผมไฟล์นี้นะครับ เป็นไฟล์ที่มี Backup File เรียบร้อยแล้ว คือตัวมันเนี่ยจะมี Backup ไว้เรียบร้อยแล้ว ในโฟลเดอร์เดียวกัน ตอนนี้มันยังอยู่ในหน่วยความจำนะครับ เดี๋ยวเราลองคีย์ค่าใด ๆ ลงไปในไฟล์ต้นฉบับของเรานะครับนะ แล้วก็เซฟไปนะครับ ลองเซฟลองเซฟนะครับ ลองเซฟ เซฟไปเสร็จ เดี๋ยวกลับไปดูในโฟลเดอร์ของเราว่ามันมีไฟล์ Backup ขึ้นมาแล้วหรือไม่ ไฟล์ Backup ขึ้นมาแล้วนะครับ ไฟล์นั้นชื่อว่า Backup of important file มันมีคำว่า Backup of ขึ้นมานำหน้าไฟล์สำคัญของเรานะครับ ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าไฟล์นั้นณปัจจุบันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งไฟล์จริงของเรามีค่าอยู่ถูกไหมครับ เราลองไปเปิดดูนะครับ ทดสอบเปิดดูว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่านะ ไม่ต้องสนใจนะครับ ตอบ yes ไปพอตอบ yes ไปครับ มันเปิดขึ้นมา อย่างที่ผมบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยความทันสมัยของมันเนี่ยความเป็นปัจจุบันของมันเนี่ยจะตามหลังไฟล์จริงๆของเราอยู่ 19 นะครับ ตอนนี้มันยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะ เราสร้างไฟล์จริง เรามีการคีย์ข้อมูลลงในไฟล์จริง มีการเซฟ พอเซฟปั๊บ ได้ไฟล์นี้มา นั่นแปลว่า ถ้าไฟล์จริงเสียหาย เราได้ backup มา 1 อัน ซึ่งณปัจจุบันเป็นการทำงาน ขั้นตอนแรกนะครับ โทษทีเมื่อกี้ปิดเยอะไปหน่อยนะครับ ก็เลยไปทั้งหมดเลย เดี๋ยวเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เปิดขึ้นมาใหม่ ทีนี้เราจะเปิดไฟล์จริงของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงค่าบางค่านะครับ เปลี่ยนแปลงค่าบางค่า อันนี้คือไฟล์จริงนะ เปลี่ยนแปลงค่าบางค่า หรือเปลี่ยนผมเปลี่ยนทั้งคอลัมน์เลยนะครับ ตั้งแต่คอลัมน์ C จนถึงคอลัมน์ F คลิกขวา delete delete เสร็จเซฟนะครับ สังเกตว่าผม delete ไปหลายคอลัมน์ พอผมเซฟไฟล์นี้เดี๋ยวไฟล์ backup อ่ะมันจะมีข้อมูลเดิมของไฟล์นี้อยู่จำไว้นะครับว่าไฟล์ Backup จะมีข้อมูลเดิมของไฟล์นี้อยู่ ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันเป็นไฟล์ว่างเปล่า ผมลองเซฟนะครับ ห้ามกระพริบตานะครับ เซฟปึ้ง เซฟเสร็จกลับเข้าไปดูไฟล์ Backup ไฟล์ Backup นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาดู จะต้องมีข้อมูลขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นตัวข้อมูลเดิมของไฟล์จริงนะครับ ข้อมูลเดิมของไฟล์จริง สังเกตไฟล์จริงของเรานะครับ เรามีการลบข้อมูลเดิมทิ้งไปแล้วบางส่วน แต่ไฟล์ Backup นั้นมันมีข้อมูลเดิมของไฟล์จริงอยู่ สมมุติว่าไฟล์จริงของเราพัง เราสามารถนำไฟล์ Backup นี้ขึ้นมาใช้ได้ เจ๋งไหมครับ เนี่ยเป็นความสามารถของ Excel ที่มีมาตั้งแต่เดิมนะครับ พวกเราสามารถที่จะนำความสามารถนี้มาใช้ได้เพื่อป้องกันไฟล์ของเราเสียหายนะครับ อันนี้ผมจะโชว์แค่นี้ก่อนนะครับ ให้พวกเราลองไปทำดู รับรองว่าในอนาคตภายภาคหน้านะครับ หรือตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ย พวกเราจะได้มีทางเลือกในการที่จะ นำไฟล์ ที่เป็นไฟล์สำรองขึ้นมาใช้ได้ แม้ว่าไฟล์จริงของเราจะเสียหายไปนะครับ ค่อยเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ